สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวหนูจะมาจับ
สวัสดีช่องอะไร น้องมากกี้อะไร
เดี๋ยวหนูจะมาจับ
เป็นไร
สวัสดีค่ะสวัสดี FC น้องมากกี้ชาแนลนะค
ที่ตอนนั้น ที่เราไปตักน้ำอันนั้น
เปิดแล้ว
ะ
แหม่
ลูกเปิดเสียงลง
ที่เราไปตักน้ำอันนั้น
เออปิดไว้เข้ากันกันเลย
ที่เราไปตักน้ำอันนั้น
เมื่อย เมื่อยขับรถ โอ้ยเมื่อยนั่งรถ <laughs> โอ้ยเมื่อยขับรถได้เมื่อยนั่งรถ
สวัสดี FC น้องมากกี้จ้า
ตอนนี้นอนนะ
ลุกขึ้นสวัสดีดีๆลูก ลุกขึ้นดีๆลุกขึ้นดีๆค่ะ
นอน
สวัสดี FC ค่ะ
มันนอนเลย
จ้า
คนอ้วนมากน้อง
เลือด
เห็นยังบมบมอยู่ปัน
อะไร
สวัสดีคนดู14คนนะจ๊ะ
แม่บางข้อมูลค่ะ
สาวน้อยมาเอาอะไร มาเอาอะไรคะ
ว่า
มาเอาอะไร
มาเอาแก้วกุ้ง
เกี๊ยวกุ้งวะ
สวัสดีจ้าน้องไมกี้คนสวยพ่อโอ๊ดแม่เยาว์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเหรอคะวสัน อันมันก็เริ่มบางแน่แล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ไปอันเกี่ยวอยู่อันเคยใหญ่เพิ่นไปเกี่ยวเพราะว่าเฮาไปธุระไปงานขาวดำอยู่กาฬสินธุ์เฮาก็มานะคะ
บางแล้วพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
ขาวดำคือหยัง
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
จ้า
ไปดูได้ยังแม่ได้อะไรมาฝากอ่ะไปเอาถุงมาเร็วๆ อยู่ในถุงอ่ะ
ส่งอะไร
โคตรเผ็ดเลยแม่
โคตรเผ็ด
ได้อะไรมาฝากเนาะ แทนแทนแทน ดีใจไหมคะ
อะไรอ่ะ เขามาเกี่ยวกุ้งแล้วหันเขาบอกแล้ว
อันนี้
เขาบอกแล้วว่าเขามาเกี่ยวกุ้งหัน
มันแท้
เอาวัน ให้วันด้วยอันนี้ไม่มาแล้วลูก
วันนี้นะขอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้เยี่ยมก็น้องบอลก็มือละนะ
เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเหรอคะเสร็จแล้วครับพี่น้อง
ที่ไปบายไปนี่น่ะ
อยากจะว่าแมวซื้อมาให้ละ อะไร
สวัสดีคนดู24คนค่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย
เอาหน้าเดียวเรื่องมาวัน เดี๋ยวเรื่องมาสอมใจไหนด้วยนี่ มันมีสอบ
<laughs> มีแต่น้ำลายเดียว
ที่มาห้องอ่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ
นั่งใกล้แม่ดูเนี่ยใครยังมาแล้วกล้องมันเรียนรายไม่ได้
เดี๋ยวแม่ครับ อันนั้นว่ามีเดี๋ยวเรียกว่าใส่ให้แล้ว
สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับเนาะ
สวัสดีจ้าน้องไมกี้คนสวยสวัสดีน้องไมกี้แม่นอนกับไอ้ต้อมเหรอคะ เพิ่นมาเอาเกี่ยวกุ้งมาซื้อพี่น้องย่อโทษไปว่ามาเอาเกี่ยวกุ้งเพิ่นกันเลยมาจังไดก็ออกไปที่เก่าแหละล่ะไปนอนกับคุณยายที่เก่า
บอสน้อยตาตานำเด็ก
แหม
แล้วก็มาต่อบอก
น้องไปก่อน
โอ้ยแกให้มันลูก
แม่แกเป็นอยู่มั้ย
ไม่จีเฮีย
ปเนี่ยแล้ว เนี่ยพวกนี้เด้อเขียวห่างนี่
เดี๋ยวกันไกลมาไปลูกไปกันไกลอยู่นั่นไป
มันก็หนีเก็บติ๊บ
เดี๋ยวฉันไปใส่ฟันปลอมมาก่อนนะเธอจะพูดกับฉันไม่ได้ฉันจะบอกไว้ก่อน นะมากกี้นะฉันจะบอกเธอไว้ก่อนนะแต่เธอจะพูดกับฉันไม่ได้นะจะใส่ฟันปลอมมานะมากกี้นะ
เอากระเป๋าฉันมาได้
ไม่พอใจหรอ
อยู่นั่นนะลูกกันไกลอยู่นั่นนะเร็ว
แล้ว เอากระเป๋า
หนูเดี๋ยวพ่อไปใส่ฟันมาหนูจะพูดให้พ่อไม่ได้นะ
เอาอันนี้เลิก เข้าไฟได้เลิกแม่กระเป๋าเราเข้าไฟเด้อ
เร็วเร็วเร็ว
ผ่านไฟเด้อ
สวัสดีคนดูทั้ง31 ท่านนะคะ
แม่ เอาเข้าไฟเด้อกระเป๋า
จ้าจ้าจ้า
เอาไปแม่ไปเลย ค่ะ
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะยูรอนั่นลากะหาเบิง
ใส่ โอ้ยเจ้าบอกว่าที่ไหน ไม่เห็นทำไมเลย แม่ไม่เห็น แม่เอามากดไม่ใช่
น้องแม็กเพื่อนคลิปหรือเปล่า น้องแม็กมาทำคลิปหรือเปล่า ขี้เกียจทำแล้ว
นี่ จะมาเอาไว้ทำไม
ไปเอามาอย่าง
อะไรเนาะเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวกุ้งอู้น่ากินจังเลย
เก็บบังคับได้
แกเอา
เก็บบังคับได้
เกี๊ยวอะไรถือคลิปถือทำไปเรื่อย
ขอเนี่ยเอา ไม่ได้บอก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกแบบเบอร์
แกให้ลูกไปแล้ว
ไม่
หกสิบที่นอนก่อนเนาะ
อย่ามันเหียใจที่นอนเด้อค่ะ
กินยังมองนอนมองกินก็มองนอนยุ่มกันบ่
ก็เหมือดเย็น เหมือดปะ สวัสดี FC ทั้ง39ท่านนะจ๊ะ
นั่งไงเนี่ย
โอ้ย
แม่แกให้แม่จะมากันนะ
เรียบเรียบมันสีลองทำผมว่าผมให้ย้อนเลย
เดี๋ยว
สวัสดีคุณดู44ท่านจ้าครอบครัวหันษามากๆเลยตอนนี้ ครอบครัวหันษาจ้า ไฟ
มีว่างข้างแม่ลูก
จอย
ขาดแล้ว
ไฟมันขาดแล้วจะซื้อไฟมาใส่เฮียนอยู่หรอก <laughs> ไฟมันขาดแล้วมันเหมือนนะ
หนู
มาใช่
ครอบครัวหันษาบ้านก็จะรกๆหน่อยนะคะ
กินเลยการหนีใจเลยยังว่าไม่ถึงจะบอลไปนั่งกินไปลูกไม่เทียจะบอลลุกลุก
นะมา
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
อยาก ดูจนมันมืดไม่มีไฟ
แล้วลอง
เดี๋ยวมา
อันนี้ไม่มาแล้วนี่
น้องเนี่ยไปเงียบหรอ
มาอยู่บ่
โอ้ลิกิตกินยังมันโอ้
ก็เป็นสีหอยเอียงเข้าเบอร์ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทั้ง 32 ท่านนะคะ
ไหนลูกเล่นเล่นอะไรเนี่ย ห่อเกี๊ยวด้วยห่อเกี๊ยวได้ด้วยปะ
แม่ แม่แม่
กินเลยไม่ต้องห่อเดี๋ยวมันหก
เดี๋ยวออกอะไร นกถ้าไปนอนละ แม่โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นลูก
เออเมื่อที่สุด
มันเปื่อนมันเปื่อน
ปวดจ้ะ
กินเลยเหรอคะเอาหนังใส่ลงน้ำกรดเลย ไก่กินแล้วน้ำกรด
ใครดำยกมือขึ้น ใครผิวดำยกมือขึ้น
ถ้าที่มือแล้วชี้ขวา
ไปกี้นะ ทำไมทายลูกจะขาวบ่
เดี๋ยวเขาขอขี้แม่ไปอยากเขาเห็นเราขี้ในแม่ซื้อมาใหม่อ่ะ
หนูจะ ฮะ
เอาไปทานแล้ว
หนูทาครีมถ้าหนูไปตากแดดหนูก็ดำนะลูกหนูไม่เล่นตากแดดได้ไหมล่ะ
ดำดำ
ฮะ
ดำดำ
ตอนพักเที่ยงอะเล่นตากแดดไหม แน่ใจ
บ้าอย่ามาตึงหนู
พักเที่ยง ตอนพักเที่ยงหนูไปเล่นอยู่ไหนลูกฮะกินข้าวเสร็จ อยู่โรงเรียนไหม
เล่นเรื่อยอ่ะ
ฮะ เล่นลอดอุโมงค์บ่
เดี๋ยว
เอาไว้ก่อน
บอกได้
เรื่องแบบนี้
อ่ะแบบไหนแบบไหนแบบไหน คืออะไรอ่ะเล่นคืออะไรนี่ มันคืออย่างอ่ะ
เรื่องอ้อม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 
เล่นหลอดอุโมงค์ประมาณ
อ๋อเล่นลอดอุโมงค์อันก็คือเอาทางน้ำมันนั่นไปเฮ็ดไว้แล้วก็ย่างกันไปรอดนะเห็นป่ะ สวัสดีคนดู41คนนะจ๊ะ
เร็วเร็วคุณกับได้ทีโลกอ้างเนี่ย
ถึงน้ำหอม แม่ตอนนี้ก็น้ำหอม
ความดื้อของนางนะฮะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวฉีดไม่ได้น้ำหอมอ่ะ
ความดื้อของเด็ก
ที่มันทานได้
ความดื้อของเด็กหญิงกนกวรรณนะฮะ
สวัสดีค่ะพี่โมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เด็กหญิงกนกวรรณดื้อไหม เด็กหญิงกนกวรรณดื้อไหม
จืดเติบนึง
ตอบว่าเด็กหญิงกนกวรรณดื้อไหมตอบท่านผู้ชม ตอบไปเร็ว
ดื้อมากค่ะ
หนูดื้อไหม
ยื้อไหมหนูยื้อไหม หนู
เออ
บ่ดื้อว่าจ้า
คุณแน่ใจใช่ไหมที่คุณตอบมา
ได้ยังกินแรงเนาะจ้ะ กินยังอ่างอีกเนาะเขาจะว่า โอ้ยได้เกี่ยวกุ้งมาฝากเพิ่นเขาก็มาจากกาฬสินธุ์พี่น้องเขาก็มาหอดนะคะ
ครับผม
น้องแม่ไปใส่เนาะอาจารย์นี่เด็กนางเอ็มเต็มนี่นี่พี่น้อง
คนอ้วน
แม่ก็บอกก่อน
เอาไปขยะหมด
ให้กลับก่อน
หืม อะไรลูก
ลูกสาวยังคือจะไปเรียนวาวแล้วมันเพิ่งหอมอยู่
น้ำมัน
มากวาวนะคนนี้มากปืน
ยโสธรหนาวย่างพี่เย้าหนาวแล้วนะคะยโสธรหนาวได้3-4
รวยรวย
มื้อแล้วพี่น้อง
ตอนนี้ยังฉัน
มื้อนี้ก็หนาวหนาวค่ะละเสียมน้ำได้บ่จักหน่อย
เนี่ยเนาะน้ำจากใต้ดินเอาอะไรอยู่
ยโสธรเริงนกทาหนาวแล้วนะคะบ้านนี่ลุยหนาวแล้วจ้าบ้านสวนออกไปที่บ้านสวนแห้งบรรยากาศดีดีดีเลิศแห้ง
อีสานบ้านเฮาหนาวแล้วเด้อ
อย่างวัน
อีสานบ้านเฮา
เอว
กี้อีสานบ้านเฮาหนาวแล้วเด้อพอเร็ว
อีสานวัดเน่า
กินหอก้นอ้วนทางเอฟซีมา
หนาวแล้วเด้อ
กินหอก้นอ้วนเอฟซีมา
มันจะไม่มืดหน่อยนะครับ
อีสานบ้านเฮาหนาวแล้วคนดี
กินฮอด
อีหลีคิดหอดอีหลีเด้อพะยะค่ะ
หนาวแม่เจ้าลงคลิปแล้วบ่จ้า
นี่ละหนาวหนาวหัวพ่อ ตอนพ่อเด่นตาโลกอันที่พ่อมันหน้าพ่อเกี่ยวหยาให้หลัง
โอ้บอก <laughs> จำได้นะ
นี่พ่อเกี่ยวหยาให้หลัง
อีสานบ้านเฮาหนาวแล้วคนดี
แต่จำได้บางตัวคุณเล็กเราคิดเอาคิดเอา
บ่ลูก
ทั้งเล็กน้อยว่าแม่น้องผู้ใหญ่
ไปหาไม่เกี่ยวลูก เอาไม่เอา
ฮะหนา
หมดติดจอแม่ได้ป่ะนี่
หมดจอดก
พิมพ์จีจีแล้วก็แล้วพิมพ์สุดปังอะไรก็แล้วโอ้ย
แม่
จะบุ้งมันเป็นอีหยัง
บ่เห็นคอมเมนต์เลย
ไล่สดบ่เห็นคอมเมนต์พี่น้องมันต้องใส่โทรศัพท์อีกเครื่องนึงนี่เบิ่งคอมเมนต์จังใดอ้าวเป็นอีหยังเขาก็บ่ฮู้คือกัน บ้านก็จะโฮกแน่จักหน่อย
มาลา FC ลูกเร็ว หนูมาลา FC เร็ว เด็กดักมาลา FC เร็ว
เขาเราขอบ่เรียนนะลูก
นี่อะไรเนี่ย
ใครพูดมาเนี่ย
กินเลยลูกกินเลย
ดีไหมดีไหมซื้อเกี๊ยวกุ้งมาฝากดีไหม
เยอะ
หอมแก้มก่อน ขอบคุณค่ะหรือยัง เร็วๆเอานี้ด้วย
สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้องมาร์กี้ ชาแนลด้วยนะคะ
อร่อยไหมลูก ก็มากินเกี๊ยวกุ้งกับพี่น้อง เผ็ด นี่อะไรนี่ไง พวกป้าก็จะไปเบิ่งบรรยากาศร่มหนาวเนี่ย ข้างหลัง
บ่เห็นมืด
เออตะวันเหมือน
ไม่เห็นนั่นหรอก
ขายแก้วเนี่ย
เอาโต๊ะ
เอาแก้วมาขายอ่ะ
ปวดตัว โอ้ยคุณนายเนาะ ไม่เป็นไรลูกพูดได้พูดได้ไม่เป็นไรคนเราเกิดมาตดหมดแหละ
ว้า
<laughs> มีใครบ้างไม่ตดถามหน่อยสิ
ว่าหาตอนลูกแล้วเดียว
ปวดตัวก็บอกปวดตัวให้ลูกถูกแล้ว
แม่นอีหลีล่ะ
ฮะ <laughs> ดำอะไรพี่น้องกันเร็วค่อยตรวจ <laughs> สำหรับคลิปนี้
ล่าพี่น้องเขาก็จะกด
<laughs> ไหนตามไปละโอเคค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องมาร์กี้ ชาแนลด้วยนะครับก็ช่องน้องมาร์กี้ ชาแนลแฟนเพจนะครับแล้วก็โอเยล ชาแนลยูทูบแล้วก็โอเยลแฟมิลี่แฟนเพจของเราด้วยนะครับ
เดี๋ยวเนี่ยปวดตัวเดี๋ยวนี้
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเมื่อกี้หมดตัวแล้วจะตัวแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ